สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้เป็นหัวข้อสำหรับผู้จัดการแล้วก็หัวหน้างานรวมถึงเจ้าของธุรกิจหลายท่านเลยนะครับ สงสัยแล้วก็อยากรู้ว่าจะสร้างบารมีอย่างไรนะครับ ให้ลูกน้องทั้งรักและเชื่อ สิ่งที่คุณอยากให้ทำทุกอย่างเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือทำให้ลูกน้องทุ่มเท ทำงานแบบถวายหัว ด้วยการสร้างบารมีจากตัวเรานะครับ ก็ก่อนอื่นจะเริ่มนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่เพจและ Facebook เซลล์ร้อยล้านนะครับคุณนี่แหละเซลล์ร้อยล้านทั้ง YouTube และ Facebook เลยนะครับ อยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับ ช่วยคลิกไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ บารมีมันคืออะไรนะ บารมีเนี่ยผมสรุปสั้นๆแล้วกันครับ มันก็คือเรื่อง charisma นะภาษาอังกฤษเขาเรียก charisma charismatic เป็นบุคลิกของคนที่เป็นที่ชื่นชอบนะ เป็นที่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ใกล้เนี่ยรู้สึกว่า พูดอะไรก็อยากจะเชื่อ อยากจะทำตามเนาะ ดังนั้น charisma นะครับ หรือบารมีของผมแล้วกัน แบบไทยๆเนี่ย มันต้องเริ่มมาจากความน่าเชื่อถือก่อน โอเคไหมความน่าเชื่อถือหมายความว่า มีความเก่งอย่างเงี้ยคนเก่งอ่ะมันน่าเชื่อถือไหมล่ะ เหมือนเพื่อนเรียนเก่งอ่ะ เวลาตอบอะไรแก้ปัญหาอะไรก็ ถูกหมดเลยอ่ะ อย่างเงี้ย ก็เป็นคนที่มี charisma ในเรื่องความเก่งนะครับ หรือว่าเก่งเรื่องเล่นดนตรีมากเลยนะครับ เล่นดนตรีเก่งมาก พูดจาเก่งมากนะครับ เต้นเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่จะบอกว่าแต่ละคนมี charisma อยู่แล้วนะ ผมเชื่ออย่างนั้น มันก็คือเรื่องความสามารถพิเศษอย่างเงี้ย หรือความเก่งแบบเป็นพิเศษ เพียงแต่มันต้องดูเรื่อง timing ด้วยนะครับ timing ก็คือกาลเทศะว่าไอ้ charisma ที่คุณมีเนี่ย มันอยู่ในแวดวงหรือว่ามันอยู่ในกลุ่มสังคมแบบไหนใช่ไหมอย่างเช่น คุณเก่งเรื่องคณิตศาสตร์มากเลยนะครับ แล้วคุณอยู่ในแวดวง engineering อย่างเงี้ย คุณเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ คุณก็น่าจะมีความโดดเด่นใช่ไหมในกลุ่มเพื่อน เพราะว่าคุณสามารถแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้ หรือว่าเล่นกีฬาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่บ้ากีฬาเหมือนกันอย่างตีกอล์ฟอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษนะเพื่อนผมอะแต่ว่าพอเวลาเขาตอนนี้ไงเป็นผู้ใหญ่ มันเล่นกอล์ฟเก่งอะ กลายเป็นคนมี charisma เลย เพราะว่า ลูกค้าหรือว่าคู่ค้าที่ไหนเพื่อนกันก็อยากชวนไปเล่นด้วยอะเพราะว่ามันเล่นแล้วมันสนุกอะเล่นแล้วแบบปราบมันได้นี่คือแบบดีใจมากอะนึกภาพไหมก็จะมี charisma เหมือนกันนะครับ ทั้งที่ตัวตนก็อาจจะเป็นคนง่ายๆ ไม่ได้แบบมีบุคลิกอะไรโดดเด่นเห็นไหมเพราะฉะนั้นหมายความว่า charisma มันต้องเริ่มมาจากความเก่งเป็นพิเศษละครับ ดังนั้นครับมันมาเชื่อมกับคำว่าบารมียังไงนะครับ ด้วยความเป็นไทยเนี่ย บารมีมันจะต้องเติมไอ้สิ่งนี้เข้าไป คือเรื่องของ อำนาจ โอเคไหมคือถ้าเรามีความเก่งบวกอำนาจนะครับ และทำให้ลูกน้องเนี่ยเชื่อมั่นในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะเกิดคำว่าบารมีขึ้นมานะครับดังนั้นขอเริ่มกันเลยครับว่าจะสร้างบารมีอย่างไรนะครับข้อแรกครับแน่นอนครับในฐานะผู้จัดการหรือหัวหน้างานคุณจะต้องเก่งใน เนื้องานนะครับที่คุณดูแลอยู่ อย่างเช่นผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายใช่ไหม สร้างบารมีกับลูกน้องง่ายที่สุดก็คือขายให้เด็กมันดู ถูกไหมหรือว่าคุณเป็นหัวหน้าเชฟ คุณก็ต้องทำให้เด็กมันกินได้ ทำแล้วมันอร่อยใช่ปะทำแล้วได้รับการยอมรับนะครับยังไงคุณหนีเรื่องนี้ไม่พ้นจริงๆนะครับดูอย่างกีฬาฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยตอนนี้คนที่เป็นโค้ชชื่อดังอ่ะเป็นกุนซือเนี่ย มีหลายคนมากนะครับที่เป็นนักฟุตบอลฝีเท้าดีมาก่อนนะครับเช่นเป๊ปกวาร์ดิโอล่าอย่างเงี้ยหรือว่าซีดานเนี่ยคือเขาระดับโลกอ่ะ เอาแค่ว่าแบบเป๊ปมาคุมหรือซีดานมา คุมแมนยูสมมตินะซีดานบอกเนี่ยมาคุมแมนยูนะเชื่อไหมนักเตะทุกคนนี้คือต้องเป็นไงครับก็ต้องเชื่อซีดานเลยอะตั้งแต่วันแรกเพราะว่าไงครับบารมีของซีดานมาจากเตะฟุตบอลเก่งได้แชมป์โลกถูกไหมดังนั้นบารมีที่คุณต้องสร้างนะครับคิดอะไรไม่ออกเริ่มจากตัวเองคือความเก่งและความเชี่ยวชาญในเนื้องานนะครับฝากแบบเต็มๆเลยนะครับถ้าคุณ drive ส่วนนี้ได้ไม่ดีเนี่ย ยากมากที่ลูกน้องจะ เชื่อมั่นนะครับแล้วจะเกิดบารมีกับโดยเฉพาะลูกน้องที่เก่งอ่ะ ลูกน้องเก่งเนี่ยเขายอมรับคนที่เก่งและคนเก่งกว่าตัวเองเสมอนะ อันนี้เป็นกฎของธรรมชาติเรื่องความเก่งนะครับคนที่เก่งอยู่แล้วเนี่ยจะมีเงื่อนไขไม่กี่อย่างที่จะยอมรับคนอื่นง่ายๆก็คือไอ้คนคนนั้นมันต้องเก่งกว่า นะอันนี้ฝากเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2ครับคุณจะต้องมีความยุติธรรมนะครับในการให้เนื้องานและการประเมินผล นึกออกไหม เอาเป็นภาษาการงานดีกว่าเรียกว่า KPI ที่มันแฟร์ดีไหม KPI อ่ะมันเป็นเขาเรียกว่า Key Performance Index นะครับดัชนีวัดความสามารถของพนักงานแต่ละแผนก ผมว่าแผนกที่ผมเชี่ยวชาญแล้วกันครับก็จะเป็นอย่างเซลล์หรือ Marketing อย่างเงี้ย KPI แต่ละคนที่เท่าเทียมหมายความว่าไงหมายความว่า อย่างเซลล์อ่ะ คนที่ ฐานเงินเดือนสูงกว่าใช่ไหมอายุงานมากกว่าถือลูกค้าเขาเรียก key account อ่ะมากกว่าอย่างเงี้ยคุณว่า KPI เขาควรจะเป็นไง อ่ะง่ายสุดยอดขายก็ต้องสูงกว่าคนอื่นถูกปะล่ะ หรือว่ากำไรที่ต้องหามาอย่างเงี้ยการรักษายอดการทำกิจกรรมกับลูกค้าอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าเป้าตัวเลขอ่ะยังไงก็ต้องสูงกว่านักขายใหม่ ถูกไหมแต่ถ้านักขายใหม่เพิ่งมาอย่างเงี้ยจบใหม่มาอาจจะได้ดูเขตหรือว่าดูกลุ่มลูกค้าที่มันยากนะครับ แล้วก็ฐานเงินเดือนก็ไม่ได้สูงเท่ากับรุ่นใหญ่อย่างเงี้ย คือความแฟร์มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วคือตัวเลขมันก็จะต้องน้อยกว่าใช่ไหมให้เขาสามารถทำงานและบรรลุเป้าหมายได้หมายความว่าถ้าเกิดว่าตัวเลข Senior Sales อาจจะเดือนละ10ล้าน Junior 1ล้าน ถึงเป้าทั้งคู่เหมือนกัน หมายความว่า performance 100% เท่ากันนะครับ ไม่ได้เกี่ยวว่าโอ้โห เพราะว่าไอ้พวก junior รับล้านเดียวไม่ใช่นะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคุณให้ KPI หรือกำหนดขอบเขตงานที่มันแฟร์นะครับ อันเนี้ยมันก็จะช่วยให้ลูกน้องเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าสามารถทำได้แล้วก็ไม่ได้มีความได้เปรียบเสียเปรียบอะไรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของอคติลูกรักอะไรอย่างนั้นด้วยใช่ไหมเพราะว่าคุณกำหนด KPI แบบเท่าเทียมกันนะครับ อันนี้อย่างที่2นะครับ อย่างที่3นะครับคือการมีส่วนร่วมกับลูกทีมให้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะคนระดับผู้จัดการผู้บริหารเนี่ยคุณจะเจอ challenge เรื่องนี้เยอะนะ เพราะว่าคุณจะต้องแบ่งเวลาส่วนหนึ่งอะไปเข้าประชุมกับ ภายในมากเลย แล้วแต่บริษัทนะครับ อย่างที่ผมเคยผ่านมาเนี่ยก็ถูก CEO หรือว่าผู้บริหารบอร์ดบริหารน่ะคือนัดประชุมภายในโดยเฉพาะเรื่องอื่นน่ะเยอะเหมือนกันนะ มันเลยทำให้คุณมีเวลาในการทำงานกับลูกน้องน้อยลง เอาแค่อย่างฝั่งเป็นเซลล์อย่างเงี้ยเป็น sales manager งานหลักอ่ะมันควรจะไปออกตลาดกับลูกน้องใช่ไหมไปสอนงานต่อหน้าลูกค้าอย่างเงี้ยไปแก้ปัญหาหน้างานเนี่ย พอมันเวลาน้อยลงอ่ะคุณก็จะต้องแบ่งเวลานะครับยังไงก็ตามคุณ จะอ้างเรื่องเวลาที่น้อยก็ไม่ได้นะครับพยายามหาโอกาสในการมีส่วนร่วมให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะการลงไปดูหน้างานร่วมกับลูกน้องนะครับแล้วก็เป็นส่วนในการเขาเรียกว่ารีวิวงานของลูกน้องเนี่ยให้ครอบคลุมเนาะจะมีกี่สิบกี่ร้อยคนผมไม่รู้นะครับแต่ว่า ถ้าคุณมีส่วนร่วมมากเท่าไหร่เนี่ยหมายความว่าคุณเสียสละเห็นไหมพอเสียสละแล้วบวกกับความสามารถกับอำนาจที่คุณแก้ปัญหาให้เขาได้อะบารมีมันก็ต้องเกิดถูกไหม เห็นปะ มันไม่ได้แบบเป็นการใช้อำนาจแล้วคุณไปทำให้ลูกน้องต้องยกมือไหว้งกงกไม่ใช่เลยนะครับแต่มันมาจากการมีส่วนร่วมต่างหากครับเพราะว่าคุณต้องเสียสละอะไรมากเลยนะครับอันนี้บอกเลยว่าลูกน้องสัมผัสได้แน่นอนนะครับอย่างที่4ครับคือเรื่อง activity นะครับอันนี้สำคัญนะฮะการทำงานต้องยอมรับว่า ยุคนี้ผู้นำที่ดีอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าลูกน้องเข้าไม่ถึงอันเนี้ย ใช้ไม่ได้แล้วนะในยุคนี้นะครับ คุณสังเกตไหม CEO ชื่อดังเนี่ย ระดับโลกเลยอะอย่างFacebook เนี่ยมาร์คซักเคอร์เบิร์กอีลอนมัสก์อย่างเงี้ย เขาสร้างบุคลิกตัวตนน่ะผมก็ไม่เคยทำงานกับเขาอะนะแต่อันนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยคืออย่างแต่งตัวเขาแต่งตัวให้มันเรียบง่ายหมายความว่าไง คือมันดูเข้าถึงง่ายอย่างเงี้ยลูกน้องสามารถแบบ ผมอาจจะเป็น junior จบใหม่เนี่ยแต่ผมรู้สึกว่าผมมีความกล้าที่จะคุยกับเขาได้เห็นไหม กิจกรรมที่ต้องสร้างเนี่ยหมายความว่าการมีส่วนร่วมที่ไม่ใช่แต่งานแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องนอกสนามด้วยนะครับ ซึ่งแนะนำว่าแบบไทยๆอ่ะคือน่าสนใจอยู่แล้วแล้วก็คนไทยอ่ะเก่งมากเรื่องนี้ อย่างกิจกรรมกินเลี้ยงอย่างเงี้ยหลังเลิกงานอย่างเงี้ยอาจจะเดือนละครั้งอย่างเงี้ยครับพาลูกน้องไปเลี้ยงข้าวอย่างเงี้ยคือต้องยอมรับว่าสังคมไทยมันเป็นสังคมอาวุโสอยู่แล้วอะด้วยความว่าคุณเองเป็นผู้จัดการใช่ไหม ลูกน้องอะเขาคาดหวังนะฮะนี่บอกเลยฐานเงินเดือนคุณก็เยอะอย่างเงี้ยแล้วคุณสามารถเอาไปเบิกงบประมาณอะไรก็ได้คือมันไม่จำเป็นว่าโหคุณต้องควักเงินอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าพยายามทำให้มันเป็นกิจกรรมแบบสม่ำเสมออย่างผมนี่ก็คือแบบ ทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยยอดตัวเลขดีหรือไม่ดีก็ตามนะก็จะพาลูกน้องแบบไปกินเลี้ยงอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับคาราโอเกะอย่างเงี้ย ผมก็บอกตรงๆไม่ได้มีเวลาหรอกถามว่าอยากไปไหมก็ไม่ค่อยอยากไปแล้วหลังๆอะแต่ว่าต้องไปเพราะว่าเราอยากมีส่วนร่วมกับลูกน้องแล้วไม่ได้อยากคุยแต่เรื่องงานไงอันนี้มันจะทำให้ความเป็นส่วนตัวความเป็นกันเองเห็นไหมมันง่ายขึ้นลูกน้องเขาก็กล้าที่จะเปิดใจเขาก็ คิดว่าคุณเข้าถึงง่ายขึ้นเห็นปะเวลามันมีเรื่องอะไรที่เป็นความขัดแย้ง แบบ มีหนักๆอะครับตรงนี้มันจะดีมากที่ลูกน้องอะกล้าที่จะ feedback หรือว่าเราอะ feedback เขาไปตรงๆได้นะครับความสัมพันธ์มันก็จะมากกว่าคำว่าเจ้านายกับลูกน้องเห็นไหมด้วยกิจกรรมนอกสนามนะครับ นะอันนี้ก็ฝากด้วยครับ ต่อมาครับเรื่องของการสร้างบารมีนะคือการ สั่งการหรือว่าการ ประเมินผลโดยเฉพาะการให้ feedback ด้านลบอันนี้สำคัญนะครับ คุณไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำตัวให้เป็น nice guy จำไว้นะการเป็นคนที่มีบารมีเนี่ย มันจะมีคำหนึ่งใช่ปะคำว่าพระเดชกับพระคุณใช่ปะ ไอ้พระคุณเนี่ยชัดอยู่แล้วก็คือใจดีโอบอ้อมอารีมีน้ำใจเลี้ยงลูกน้องบ่อยๆลูกน้องรัก แต่พอเลี้ยงบ่อยแล้วลูกน้องก็เริ่มล้ำเส้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ ล้ำเส้นเนี่ยมันจะทำให้สถานะ ของการเป็นผู้นำที่ดีอ่ะน้อยลง เช่นลูกน้องแบบเรียกคุณชื่อเล่นเลยเอ้ยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ละกินเหล้าเอ้ยหมดแก้วดิพี่ถ้าพูดอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะล้ำเส้นบางอย่างได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยพระเดชเนี่ยมันจะต้องถูกเอามาใช้ก็คือว่า คุณจะต้องรักษาระยะห่างกับลูกน้องอ่ะระดับหนึ่งเลยนะโดยเฉพาะต่างเพศอ่ะมันจะต้องแบบ อาจจะระยะรัศมี2เมตรอ่ะห้ามเข้าใกล้อย่างเงี้ยและต้องระวังมากครับคือเรื่องของอคติเกี่ยวกับความชอบนะภาษาอังกฤษเขาเรียก halo effect นะครับ cognitive bias อย่างเงี้ยอคติพวกนี้หมายความว่าไง เช่นคุณ ชอบเด็กคนเนี้ยเพราะมันพูดจาดีมันหน้าตาดีอ่ะ ยิ่งเป็นเพศตรงข้ามเนี่ยต้องระวังนะครับมันอาจจะมีโอกาสที่เอื้อให้คุณเนี่ย มีความรู้สึกพิเศษ ต่อให้คุณไม่คิดอะไรนะครับ แต่เพื่อนร่วมงานลูกน้องคนอื่นๆนะเขาอาจจะมองไม่ดีได้นะอันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับ ในเรื่องการรักษาสเปซพวกนี้นะครับ และการใช้พระเดชหมายความว่าเมื่อคุณเห็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งผิดพลาดนะครับ หรือว่าเป็นอะไรที่เป็นปัญหาเนี่ย คุณต้องกล้านะครับ ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ แบบสุภาพอะนะ แล้วก็แบบมืออาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าและลับหลัง อย่างผมเนี่ยยอมรับว่ามีน้องคนหนึ่งนะ เป็น rising star เลย จบใหม่นะครับ เก่งมากนะครับ ไม่ว่าจะเนื้องานหรือว่าการตามงานดีหมดเลย แต่จุดอ่อนของเขาอันใหญ่หลวงเนี่ย คือการไม่อัปเดต sales report เพราะงั้นทุกๆเช้าวันจันทร์เนี่ย เวลา report pipeline กันน่ะ ก็จะเห็นน้องคนนี้ pipeline ไม่ได้อัปเดต ไม่ได้กรอกตัวเลขแบบเนี้ย ไม่ได้ปรับวัน อย่างเนี้ยผมต้องแสดงอำนาจบางอย่างให้ทุกคนเห็นว่าผมแฟร์พอ ก็คือผมก็ต้องวิจารณ์ต่อหน้าทุกคน อย่างที่ผมบอกว่า ตัวอย่างที่ดีเนี่ย ก็คือรุ่นพี่คนอื่น หรือว่าทีมขายคนอื่นน่ะเขาทำเสร็จกันหมดละ ก็เหลือแต่คุณอย่างเงี้ย คุณควรจะปรับเห็นไหมฮะ คุณควรจะปรับเพื่อให้คุณภาพงานเนี่ยได้มาตรฐานเท่าคนอื่น คือคุณไม่ต้องไปสนใจว่าโอ้โหลูกน้องคนนี้เขาจะไปเกลียดคุณไม่ใช่เลยฮะ เพราะว่าคุณกำลังชี้แจงในสิ่งที่เป็นเหตุและผล แล้วก็ใช้พระเดชในเรื่องการ สั่งการหรือวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เพื่อเราอยากให้เขาปรับนะครับ แล้วเขาเนี่ยจะได้เป็นนักขายที่ดีขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปข้อที่ 5 คือการใช้พระเดชพระคุณนะครับ ที่เหมาะสม และ ทำให้คุณเนี่ยสามารถรักษา ระยะห่างกับอำนาจต่อรองได้นะครับ ก็ฝากสรุปไป 5 ข้อนะครับสำหรับการสร้างบารมีให้ลูกน้องรักและเชื่อถือคุณนะครับ รวมไปถึงการเคารพพื้นที่ซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อให้การทำงานออกมาเป็นแบบมืออาชีพที่สุดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ